ดีค่ะลิซ่า
สวัสดีครับผม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ LisaWay นะครับ
กรึ๊กกรึ๊กกรึ๊ก
โอ้โหคึกคืนเหลือเกินแอดกิฟมันยังไง
รับรับสงกรานต์
รับสงกรานต์เลยนะ ชุดน้องเล่นสงกรานต์ได้ไหมแอดกิฟขอความเห็นหน่อย
โอ้โห ไม่ได้เดี๋ยวเปียเปียก
เดี๋ยวถ้าสาดใส่น้องน้องจะล้มเอานะ ชุดน้องน่าจะหนัก
คือแบบว่าใส่ถุงน่องถุงเท้าเป็นนักเรียนโรงเรียนอินเตอร์ขนาดนี้ได้ยังไงกันลูกเจ้า
<laughs> แซวน้องหน่อย อืมก่อนจะไปกันต่อนะครับ ก็นี่คืออ่าล่าสุดเลยนะครับ กับงานแฟนมีตของ True นั่นเองนะครับ โอ้โห ต้องบอกว่าผู้คนนี่เขาไปตั้งตารอกันแต่เช้ามืดเลยทีเดียวนะฮะ แอบส่องหลายๆคนก็แบบตื่นเต้นกันมากนะฮะ บอกเลยว่าแอดกิฟกินน้ำเสียงดังมากกับแกบกับแกบ
คือน้องมาร้อนฉ่ามากก็เลยขอดับร้อนนิดนึง
สงสัยกันน้องจริงๆแอดกิฟ
ยังไง
ชุดน้องเนี่ยมันคืออะไร
เดี๋ยวจะมีคนไปตามหาแบรนด์มาอารมณ์เป็นไหมพรมแล้วนึกออกไหมัว่าปกติอ่ะมัน
ถ กๆแบบแล้วอันใหญ่มากเลยนะ
คือเปียเดี๋ยวมันต้องเล็กแต่เปียน้องเนี่ยโยนลงไปเนี่ยช่วยชีวิตผู้จมน้ำได้เลย
อ่า อันนี้ถ้าน้องลงไปในน้ำน้องไม่จม โอ้นี่เราจะมาแซวน้องกันหนักเกินไปนะวันนี้
อย่าเพิ่ง แต่ว่ามันน่าจะอมน้ำน่าดูเหมือนกันนะชุดน้องอะ
เออ แต่จะบอกว่าชุดแบบนี้เนี่ย อันนี้กล้าพูดอีกแล้วแอดกิฟ
มนุษย์ธรรมดาใส่ไม่ได้
คนทั่วไปใส่ไม่ได
นี่นึกถึงตัวเองใส่ยังไม่สำเร็จเลยนะ
้ โอ้โหถ้าแอดกิฟใส่นี่แบบ โอ้โหแย่เลยอะ
ตรงเปียอาจจะเหมือนเป็นห่วงยางถ้าเป็นแอดใส่อะ
เออแต่พอลิซ่าใส่ปุ๊บ เอ้า ทำไมมันกลายเป็นงานแฟชั่น มันกลายเป็นงานศิลปะล่ะทุกคน
คือออกมาแล้วเซอร์ไพรส์มากชุดนี้ต้องยอมรับว่าคุณแนนคือเก่งเก่งมากค่ะชุดที่น้องเก่งมาก
เออ ใช่ และยอมรับในความสร้างสรรค์ของน้องในการปรากฏตัวเนี่ยแน่นอนว่ามันต้องเป็นที่น่าจดจำเนาะ
ใช่
ในฐานะงานที่น้องมาแบบนี้
ใช่
มันต้องเป็นที่น่าจดจำ มันต้องเป็นที่ถูกพูดถึงต่อ มันต้องเป็นไวรัล
เออจริง
เพราะมันมีผลต่องานนะครับ ถ้าพูดถึงตัวงานที่เขาจัดขึ้นเนี่ย เขาก็อยากให้งานเนี่ย เขาเรียกว่ากระจุยกระจายไปไกลที่สุดเท่าที่เป็นไปได้ และการแต่งตัวของน้องในวันนี้บอกเลยนะครับว่ามันจะต้องถูกพูดถึงไปทั่วโลกเลยทีเดียวนะฮะ อื้อหือ งานนี้บอกเลยว่า True เนี่ยรับเละแน่นอนนะฮะ มีคนหันมาสนใจอีกเยอะแน่นอนนะครับ ก็ต้องบอกว่านี่เป็นการปรากฏตัวในงานอีเวนต์ของน้องครั้งแรกในไทยในฐานะเจ้าของร้าวเลยทีเดียวนะฮะ ก็เป็นงานใหญ่แบบนี้กับ True นะฮะ โอ้โห ผู้คนเยอะแยะ แล้วก็น้องก็บอกว่าในงานเนี่ย เดี๋ยวจะมีเซอร์พงเซอร์ไพรส์ อุ้ย แอดกิฟก็เซอร์ไพรส์เหมือนกัน อยู่ๆถือขนมมาเต็มเลยทุกคน
เอาช็อกโกแลตมาเฉลิมฉลองในฐานะที่น้องลิสมา meeting ในบ้าน้เราเป็นที่แรกของการเปิดบริษัท
โอ ย แบ่งให้กินใช่ไหม
ไม่
อ้าว
แอปเปิลต้องรักษาสุขภาพนะเดี๋ยวกินให้เอง
แอดกิฟไม่แบ่ง
ใช่
ใช่ ซึ่งจะบอกว่าอยากรู้ว่าเซอร์ไพรส์ของน้องเนี่ยเป็นอะไรเหมือนกัน แต่ว่าที่ เอ่อ ทุกคนกำลังแบบเซอร์ไพรส์สุดๆ ก็คือตื่นเต้นสุดๆ อยากครอบครองสิทธิ์นี้สุดๆ ก็คือสิทธิ์สุดๆ สิทธิ์การได้ถ่ายเซลฟี่กับน้องแอดกิฟ
ก็คือต้องบอกว่าหลายคนเนี่ยรอช็อตนี้แล้วก็แบบว่าเฮ้ยจะมีใครเจอซีนแบบว่าช็อกโลกอีกไหม
อืม
ที่ที่แต่ก่อนหน้านี้มีแบบว่าเขาทำมือ mini heart แต่น้องทำอีกท่าอีกคนทำอีกท่า
อ่าอีกท่าหนึ่งจำได้
ข เป็นสภาวะไร้น้ำหนักกันไปเลยนะคะ แต่ก็คือน่ารักน่าเอ็นดูมาก รอติดตามกันค่ะ เพราะนี่บรรยากาศตอนนี้พี่นุ้ยเป็นพิธีกรคนดีคนเดิมนะคะ
อืม
แล้วก็
งานก็สนุกสนานไป
แซว อ่ามีตะโกนถามกันด้วยรักลิซ่าไหมรักลิซ่าไหมนะคะ โอ้โห ในฮอก็คือน่าจะช็อกกันอยู่ล่ะ ตะโกนกลับกันแทบไม่ไหวเลยนะ
<laughs> อ่ะเดี๋ยวมีอะไรอัปเดตมาว่ากันใหม่คลิปหน้าฮะ ตื่นเต้นไปด้วยกัน สวัสดีครับ